รถเสียแล้วครับ ต้องจ่ายค่าซ่อม 15,000 บาท คุณแม่ป่วยครับ ต้องนอนโรงพยาบาล 3 วัน ค่าใช้จ่าย 25,000 บาท บัญชีเงินเดือนของคุณเหลือ 0 บาท นี่คือเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน แต่ชีวิตจริงมันเกิดขึ้นได้ทุกวันครับ ถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แล้ว ต้องกู้เงิน ขายของ หรือขอเงินจากคนอื่น บอกเลยว่าคุณยังขาดเกราะป้องกันชีวิตที่สำคัญที่สุด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทุนฉุกเฉิน ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากคนที่ต้องกังวลเรื่องเงินเมื่อเจอปัญหา เป็นคนที่พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ครับทำไมต้องมีกองทุนฉุกเฉิน ลองนึกภาพดูครับ ชีวิตเราเหมือนรถที่วิ่งอยู่บนถนนที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ บางวันอาจจะเจอหลุมเล็กๆ ที่แค่สะดุดนิดหน่อย แต่บางวันอาจจะเจอหลุมใหญ่ที่ทำให้รถเสียได้เลยครับ กองทุนฉุกเฉินก็เหมือนกับเบาะลม ที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากหลุมเหล่านั้นได้ครับ เหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา รถเสียต้องจ่ายค่าซ่อม เจ็บป่วยกระทันหัน ต้องนอนโรงพยาบาล 3 วัน ค่าใช้จ่าย 25,000 บาท บัญชีเงินเดือนของคุณเหลือ 0 บาท ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ เราจะต้องทำยังไง กู้เงิน ขายของ หรือขอเงินจากคนอื่น ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีกครับ กองทุนฉุกเฉินควรมีเท่าไหร่ คำตอบสั้นๆ คือ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนครับ แต่เรามาแบ่งเป็นระดับกัน ระดับเริ่มต้น 1 เดือน เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน หรือมีเงินเดือนไม่สูง เป้าหมาย เก็บให้ได้ก่อน แล้วค่อยขยับขึ้นไป ระดับมาตรฐาน 3 เดือน เหมาะสำหรับคนที่มีงานประจำที่มั่นคง ครอบคลุมเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ส่วนใหญ่ ระดับปลอดภัย 6 เดือน เหมาะสำหรับคนทำงานอิสระ หรือมีรายได้ไม่แน่นอน ให้ความปลอดภัยสูงสุด ระดับพิเศษ 12 เดือน สำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยสูงมาก หรือมีภาระทางการเงินเยอะ วิธีคิดคำนวณกองทุนฉุกเฉิน ไม่ต้องคิดยากครับ ใช้สูตรนี้ ค่าใช้จ่ายต่อเดือน คูณจำนวนเดือน เท่ากับเงินกองทุนฉุกเฉิน ตัวอย่าง ค่าใช้จ่ายต่อเดือน 20,000 บาท ต้องการกองทุน 3 เดือน เงินที่ต้องมี 20,000 คูณ 3 เท่า เท่ากับ 60,000 บาทครับ เก็บเงินยังไงให้ได้เร็ว เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ อย่าตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปครับ เริ่มจาก 1 เดือนก่อน แล้วค่อยขยับขึ้นไป ใช้กฎ 10% เก็บ 10%ของรายได้ทุกเดือน ไว้เป็นกองทุนฉุกเฉินก่อน แล้วค่อยเก็บเงินออมอื่นๆ ใช้เงินโบนัส ถ้าได้โบนัสหรือเงินพิเศษ ให้เอาไปใส่กองทุนฉุกเฉินก่อน ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ลองดูว่ามีอะไรที่ลดได้บ้าง เช่นค่าแอปที่ไม่ได้ใช้ ค่ากาแฟที่ซื้อทุกวัน เก็บเงินไว้ที่ไหนดี บัญชีออมทรัพย์ ข้อดี ปลอดภัย เอาเงินออกได้ง่าย ข้อเสีย ดอกเบี้ยต่ำ บัญชีฝากประจำ ข้อดี ดอกเบี้ยสูงกว่า ข้อเสีย เอาเงินออกยาก ถอนก่อนกำหนด จะเสียดอกเบี้ย กองทุนมัดตลาดเงิน ข้อดี ดอกเบี้ยสูง เอาเงินออกได้ง่าย ข้อเสีย มีความเสี่ยงเล็กน้อย คำแนะนำ เริ่มจากบัญชีออมทรัพย์ก่อนครับ เพราะเอาเงินออกได้ง่าย เมื่อมีเงินครบแล้ว ค่อยย้ายไปที่อื่น ข้อห้ามสำคัญ ห้ามใช้กองทุนฉุกเฉินไปซื้อของที่ไม่จำเป็น กองทุนนี้มีไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น ไม่ใช่เงินสำหรับ ซื้อของที่อยากได้ ไปเที่ยว ลงทุน จ่ายหนี้ เมื่อไหร่ถึงจะใช้ได้ ใช้ได้เฉพาะเมื่อเจอเหตุการณ์เหล่านี้ เจ็บป่วยกระทันหัน รถเสีย โดนเลิกจ้าง ต้องย้ายบ้านฉุกเฉิน อุปกรณ์ในบ้านเสียที่จำเป็นต้องใช้ หลังจากใช้แล้วต้องทำยังไง เติมเงินกลับทันที ใช้เงินไปเท่าไหร่ ต้องเก็บกลับมาให้ครบ หาสาเหตุ ดูว่าป้องกันได้ไหม เช่น รถเสียเพราะไม่ได้ดูแล ปรับแผน ถ้าใช้บ่อยอาจต้องเพิ่มกองทุนให้มากขึ้น ตัวอย่างการสร้างกองทุนฉุกเฉิน สมมุติคุณมีรายได้ 30,000 บาทต่อเดือน เดือนที่ 1-3 เก็บ 10% ของรายได้ เก็บเดือนละ 3,000 บาท 3 เดือน 9,000 บาท เดือนที่ 4-6 เพิ่มเป็น 15% เก็บเดือนละ 45,000 บาท 3 เดือน 13,500 บาท รวม 6 เดือน 22,500 บาท เดือนที่ 7-12 เพิ่มเป็น 20%เก็บเดือนละ 6,000 บาท 6 เดือน 36,000 บาท รวม 12 เดือน 58,500 บาท ภายใน 1 ปี คุณจะมีกองทุนฉุกเฉินเกือบ 3 เดือนแล้วครับ เคล็ดลับถิ่มเติม แยกบัญชี เปิดบัญชีแยกสำหรับกองทุนฉุกเฉิน อย่าเอาไปปนกับเงินออมอื่นๆ ตั้งชื่อบัญชีให้ชัดเจน ตั้งชื่อว่ากองทุนฉุกเฉิน หรือเกราะป้องกันชีวิต เพื่อเตือนตัวเอง ตรวจสอบเป็นประจำ ทุกเดือนให้ดูว่ากองทุนยังครบไหม และปรับเพิ่มตามค่าใช้จ่ายที่เปลี่ยนไป อย่าหยุดเก็บ ถึงมีกองทุนครบแล้ว ก็ยังควรเก็บเงินต่อ เพื่อให้ทันกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น สัญญาณเตือนที่บอกว่าคุณยังไม่มีกองทุนฉุกเฉิน ต้องกู้เงินเมื่อเจอเหตุการณ์ฉุกเฉิน ต้องขายของเพื่อหาเงิน ต้องขอเงินจากคนอื่น รู้สึกเครียดเมื่อเจอค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ไม่กล้าลาออกจากงานที่เกลียด เพราะกลัวไม่มีเงิน Challenge สัปดาห์นี้ ผมขอท้าให้ทุกคนลองคำนวณกองทุนฉุกเฉินของตัวเองครับ คำนวณค่าใช้จ่ายต่อเดือน ตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บกี่เดือน คำนวณเงินที่ต้องมี วางแผนว่าจะเก็บยังไง เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆก่อนครับ เก็บให้ได้1เดือนก่อน แล้วค่อยขยับขึ้นไป กองทุนฉุกเฉิน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับ มันคือเกราะป้องกันชีวิตที่ทุกคนต้องมี เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าเมื่อไหร่จะเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน การมีกองทุนฉุกเฉินจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเมื่อเจอปัญหา มีอิสระในการตัดสินใจมากขึ้น ไม่ต้องเป็นภาระของคนอื่น เริ่มเก็บวันนี้เลยครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่จะต้องใช้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟัง ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ